สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ พาทุกท่านมาพบกับโครงการก่อสร้าง Mixed-use ที่ใหญ่ที่สุดใจกลางเมือง Nonthaburi มีพื้นที่มากถึง 59 ไร่ ก็คือโครงการก่อสร้างเซ็นทรัลนอร์ธวิลล์นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ก็ตามภาพครับ ตัวศูนย์การค้าในจุดนี้ก็มีการก่อสร้างไปได้รวดเร็วถึงขนาดมีการกั้นผนังเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศล่าสุดให้ทุกท่านได้ชมกันไม่ว่าจะเป็นมุมมองจากสะพานลอยด้านหน้ารวมถึงมุมมองจากด้านข้าง ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บนรถสองแถวบนถนนประชาราษฎร์ จุดนี้ก็จะเป็นจังหวัด Nonthaburi แอดเองก็นั่งรถสองแถวจากจุดนี้ครับ จากจังหวัด Nonthaburi กำลังจะเดินทางไปที่สถานีกระทรวงสาธารณสุขของรถไฟฟ้าสายสีม่วง ก็คือจุดที่ผมอยู่จุดนี้นะครับ เพื่อที่จะนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงจากจุดนี้ไปที่สถานีแยก Nonthaburi 1 เพื่อจะพาท่านไปพบกับบรรยากาศความคืบหน้างานก่อสร้างเซ็นทรัลนอร์ธวิลล์ซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้าอย่างมากเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้เหรียญโดยสารมาแล้วครับ ราคาค่าโดยสารก็จะอยู่ที่ 20 บาท และจากจุดที่ผมอยู่ ถัดไปก็จะเป็นสถานีศูนย์ราชการ Nonthaburi สถานีบางกระสอ และก็สถานีแยก Nonthaburi 1เลยครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นชานชาลาที่ 2 จะไปทางคลองบางไผ่ไปทางสะพานพระนั่งเกล้า ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับชานชาลาที่ 1 ก็จะเข้าไปทางเตาปูนไปทางจุดเชื่อมต่อกับ MRT สายสีน้ำเงินนั่นแหละครับ ยังไงขอตัวเดินทางสักครู่นะครับ ไปเจอกันอีกทีที่สถานีแยก Nonthaburi 1เลยครับ ด้านหน้าจุดนี้แหละครับคือไซต์งานก่อสร้างของเซ็นทรัลนอร์ธวิลล์ซึ่งก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ตั้งเดิมของเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นั่นแหละครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีเครนเต็มท้องฟ้า และตัวงานก่อสร้างก็มีความคืบหน้าทุกๆด้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างผนังด้านข้างรวมถึงการทำหลังคาบริเวณด้านบน ตอนนี้ผมมาถึงสถานีแยก Nonthaburi 1นะครับ จากจุดนี้ถัดไปก็จะเป็นที่ตั้งของสถานีสะพานพระนั่งเกล้า ด้านใต้สถานีจุดนี้จะเป็นถนนเลี่ยงเมือง Nonthaburi จุดนี้ถ้าเราตรงตามถนนตรงถัดขึ้นไปก็จะไปทางสนามบินน้ำไปทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ครับ ส่วนอาคารด้านหน้าจุดนี้ก็คืออาคารจอดและจรของสถานีแยก Nonthaburi 1 จุดนี้ก็สามารถจอดรถได้ถึง 430 คันเลยนะครับ ส่วนถัดมาด้านขวามือที่เห็นว่ามีเครนอยู่ที่บริเวณด้านบน จุดนี้ครับคือไซต์งานก่อสร้างของเซ็นทรัลนอร์ธวิลล์โดยในคลิปนี้แอดจะเก็บภาพมุมมองจากด้านนอกก่อนนะครับ ฝั่งของถนนรัตนาธิเบศร์บริเวณสะพานลอย และช่วงท้ายคลิปจะไปเก็บภาพจากบริเวณด้านข้าง ฝั่งของท็อปที่อยู่ด้านข้างกับเซ็นทรัลนอร์ธวิลล์ด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นทางขึ้นลงที่ 4 ของสถานีแยก Nonthaburi 1 จุดนี้สามารถไปที่ซอยรัตนาธิเบศร์ซอย 28 ก็ได้ ไปทางเซ็นทรัลนอร์ธวิลล์ก็ได้ หรือจะไปอินเด็กซ์ลิฟวิ่งมอลล์แล้วก็อาคารจอดและจรก็ได้ครับ ถ้าใครจำได้ประมาณช่วงปีที่แล้วครับ ช่วงเดือนมกราคมปี 2567 แอดเองเคยเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศที่นี่ไปแล้วนะ ตอนนั้นก็จะมีการลดราคาสินค้าหลากหลายประเภทเลยครับ บางจุดนี่ลดสูงสุดถึง 90% เลยนะ โดยตอนนั้นเองยังคงใช้ชื่อว่าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์โครงการภายใต้บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน มีพื้นที่ค้าปลีกรวมอยู่ที่ 105,000 ตารางเมตร และมีพื้นที่ให้เช่ารวมอยู่ที่ 77,008 ตารางเมตร มีจำนวนร้านค้าให้เช่าอยู่ที่ 216 ร้านค้า โดยคุณณัฐกิจตั้งพูนสินธนา รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนได้กล่าวว่า เซ็นทรัลมีแผนปรับปรุงศูนย์การค้าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ครั้งใหญ่ โดยจะปิดปรับปรุงเป็นเวลา 2 ปี แต่อาคารที่อยู่ใกล้กันยังคงเปิดให้บริการกับ Index Living Mall และมีพื้นที่ค้าปลีก retail ขนาดเล็กก็คือท็อปเพื่อให้ลูกค้าสามารถมาเลือกซื้อสินค้าได้อยู่ ทั้งนี้การปิดปรับปรุงครั้งใหญ่นี้เป็นไปตามแผนของบริษัท ภายหลังทำเลรัตนาธิเบศร์มีเส้นทางรถไฟฟ้าเชื่อมโยง กลายเป็นแหล่งทำเลที่สำคัญแห่งใหม่ จึงวางแผนต้องรีโนเวทที่จะทำให้ศูนย์การค้ามีส่วนเชื่อมต่อไปยังรถไฟฟ้าได้เลย เพื่อให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบายยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นข้อมูลบางส่วนนะครับ ที่ผมนำมาจากกรุงเทพธุรกิจ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากต้นทางนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพในอดีตในจุดนี้ครับ ตอนยังเป็นเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์อยู่แต่เดิมศูนย์การค้าก็จะอยู่ที่บริเวณด้านใน ส่วนบริเวณนอกจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของลานจอดรถ แต่ตอนนี้ก็มีการก่อสร้างศูนย์การค้าขยับขึ้นอยู่บริเวณลานจอดรถจุดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อาคารด้านหน้าในจุดนี้ที่อยู่ใกล้กับถนนรัตนาธิเบศร์ตอนนี้ก็มีการกั้นผนังด้านข้างไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วครับ ข้อมูลจากทางมติชนออนไลน์นะครับพลิกดูแผนการลงทุน 5 ปี ปี 2568 ถึง 2572 มูลค่ากว่า 120,000 ล้านบาท ของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนหรือ CPN ที่คุณวรยาจิรัฐิวัฒน์กรรมการผู้จัดการใหญ่ และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CPN ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2568 หนึ่งในโปรเจกต์ไฮไลท์ก็คือ โครงการก่อสร้างเซ็นทรัลนอร์ธวิลล์โครงการ Mixed-use ใหม่ที่ใหญ่ที่สุดใจกลาง Nonthaburi ที่มีเนื้อที่อยู่ที่ 59 ไร่ สร้างบนที่ดินเดิมของเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ที่เซ็นทรัลตัดสินใจทุบทิ้ง และก่อสร้างขึ้นมาเป็น Mixed-use รับรถไฟฟ้าสายสีม่วง ที่มาเกยถึงด้านหน้าศูนย์การค้าพลิกโฉมให้เป็น The New District of North Bangkok โดยประเดิมด้วยการสร้างศูนย์การค้าที่ใช้เงินลงทุนอยู่ที่ 4,500 ล้านบาท พร้อมตั้งชื่อใหม่ว่าเซ็นทรัลนอร์ธวิลล์เรือธงใหม่พื้นที่โซนเหนือ มีพื้นที่อยู่ที่ 210,000 ตารางเมตร ขณะเดียวกัน เซ็นทรัลกำลังพิจารณารูปแบบการพัฒนาโครงการอื่นๆ อีกในอนาคต เพื่อให้เป็น Mixed-use ที่ครบสมบูรณ์ เช่น อาคารสำนักงาน โรงแรม ที่อยู่อาศัย โดยย้อนกลับไปสำหรับประวัติของเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ทางเซ็นทรัลได้เข้าซื้อกิจการจากสยามจัสโก้รัตนาธิเบศร์เมื่อเดือนธันวาคม 2546 หรือประมาณ 18 ปีก่อนนู่นเลยครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆส่วนนี้จากทางมติชนออนไลน์ด้วยนะครับ เท่าที่แอดดูล่าสุดตอนนี้ก็ถือว่ามีความคืบหน้าแบบสุดๆไปเลยครับสำหรับความคืบหน้างานก่อสร้างเซ็นทรัลนอร์ธวิลล์ไม่ว่าจะเป็นความสูงของตัวอาคาร การก่อสร้างผนังด้านข้าง และด้านบนบางจุดก็เริ่มมีโครงสร้างของตัวหลังคาขึ้นมาแล้วครับบริเวณด้านบนยังไงก็ติดตามกันไปนะครับสำหรับความคืบหน้างานก่อสร้างในจุดนี้ที่เป็น Mixed-use ใหม่ที่ใหญ่ที่สุดใจกลาง Nonthaburi พื้นที่มากถึง 59 ไร่ และจะเปิดให้บริการช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีหน้าครับ 2569 โครงการก่อสร้างเซ็นทรัลนอร์ธวิลล์ยังไงถ้าเองมีโอกาสมาที่ย่านนี้ก็จะเข้ามาอัปเดตอีกครั้งแน่นอนครับในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับและถ้าท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าหรืออยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับแต่จะสลับกันไปนะครับ สำหรับช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่องฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ